ถึงสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิ พระก็จะบอกว่า อิมานิ ปัญจะ สิกขาปะทานิสีเลนะเนี่ยเขาจะบอกว่าสีเลนะสุคะติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสธะเยนิ พระเขาก็จะมาสรุป ศีลทั้งห้าข้อให้ฟังว่า สีเลนะสุคะติงยันติศีลนำมาซึ่งความสุข สีเลนะโภคสัมปทาเนี่ยศีล มาซึ่งโภคทรัพย์ทั้งหลาย สีเลนะนิพพุติงยันติ ก็คือ ศีล นำทาง เข้าไปเป็นบ่อเกิดแห่ง นิพพาน นิพพานเนี่ย ก็ นะ ทุกคนตอนนี้ก็ขอให้ว่างๆไว้ ทั้งหมดทั้งสิ้นที่มาสเตอร์พูดไปนะเรื่องของศีลเรื่องของอะไรต่างถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาเราคิดว่าเรา เรา พลาดประมาทหรือว่าอะไรไปหรือว่าขาดสติไปหรืออะไรไปแล้วแต่นะไม่ต้องไปคิดถึงมันแล้วนะเพราะว่ามันเป็นอดีตทั้งหมดทั้งสิ้นนะ อดีตเนี่ยมัน มันเรียกกลับไม่ได้และอดีตมันก็ไม่มีอยู่จริงแล้ว นะ